วันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของรัฐอิสราเอล ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย ห้า ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับกรุงเทลอาวีฟ ไปยังทำเนียบประธานาธิบดีอิสราเอล นครเยรูซาเล็ม เพื่อทรงพบกับนายอิสอัค เออร์โซก ประธานาธิบดีอิสราเอล คนที่ สิบเอ็ด แห่งรัฐอิสราเอล ในโอกาสเสด็จทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการ ณ รัฐอิสราเอล ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ทรงพระอักษรและทรงลงพระนามในสมุดเยี่ยม มีข้อความว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้กลับมายังอิสราเอลอีกครั้ง จากนั้นประธานาธิบดีอิสราเอลกล่าวถวายการต้อนรับ ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และรู้สึกปลาบปลื้มและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เสด็จมาเยือนอิสราเอลอีกครั้ง ซึ่งไทยและอิสราเอลมีความสัมพันธ์กันแนบแน่นและยาวนาน โดยทั้งสองประเทศมีความร่วมมือระหว่างกันในทุกมิติ เช่นการค้า การลงทุน การพัฒนาด้านการเกษตร วิทยาศาสตร์การแพทย์ นวัตกรรมและเทคโนโลยี ซึ่งอิสราเอลมีความพร้อมที่จะสนับสนุนความร่วมมือในด้านต่างๆ เพื่อยืนยันความสัมพันธ์ที่แนบแน่นยิ่งขึ้น นอกจากนี้ประธานาธิบดีอิสราเอลยังให้ความสำคัญกับแรงงานของไทยที่ปัจจุบันมีจำนวน สองหมื่นหกพัน คนที่มาทำงานในภาคการเกษตร ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมีพระปฏิสันถานกับประธานาธิบดีอิสราเอล โดยทรงชื่นชมในความเข้มแข็ง อดทน สามัคคีของชาวอิสราเอลในการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า นับตั้งแต่เสด็จรัฐอิสราเอลครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ทรงรักทรงมีความผูกพันกับอิสราเอลจนถึงปัจจุบัน และทรงเล็งเห็นว่าอิสราเอลมีศักยภาพในนวัตกรรม เทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีบุคลากรด้านต่างๆ ที่มีความเชี่ยวชาญสูง ในการเสด็จเยือนรัฐอิสราเอลในครั้งนี้ ทรงหารือและแลกเปลี่ยนความร่วมมือในงานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสัตวแพทย์ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการดูแลสุขภาพคนและสุขภาพสัตว์ให้มีสุขภาพที่ดี ตลอดจนการพัฒนานวัตกรรมด้านเกษตรกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน